วงการฟุตบอลอังกฤษต้องตกตะลึง เมื่อมีรายงานยืนยันจากสื่อชั้นนำหลายสำนักว่าลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงครั้งสำคัญในการย้ายทีมของกองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงอเล็กซานเดอร์อิซัคโดยมีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ประมาณ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ซึ่งทำให้ดีลนี้กลายเป็นดีลที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการการยืนยันดีลครั้งนี้มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือที่สุดในวงการ ไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอ โรมาโน เดวิด ออนสตีนะ และพรจอย ซึ่งต่างก็ระบุเป็นเสียงเดียวกันว่าการเจรจาที่ยืดเยื้อมานานได้ข้อสรุปแล้ว และการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในวัน deadline ของตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ดีลที่ทุบทุกสถิติ ค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ของอเล็กซานเดอร์ อิซัคได้ทำลายสถิติเดิมของเอนโซ เฟร์นันเดซที่ย้ายจากเบนฟิก้าไปเชลซีด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยหกจุดแปด ล้านปอนด์ประมาณ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดสี่ ล้านบาท เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ไปอย่างขาดลอย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของลิเวอร์พูลในการเสริมทัพเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้ รายงานยังระบุเพิ่มเติมว่า นอกจากค่าตัวหลักแล้ว ยังมีการจ่ายเงินเพื่อแสดงความสามัคคี อีก ห้า ล้านปอนด์ประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท ให้กับสโมสรที่เคยมีส่วนร่วมในการพัฒนาฝีเท้าของอิซัคตามกฎของฟีฟ่าทำให้มูลค่ารวมของดีลนี้สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ประมาณ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท สะท้อนให้เห็นว่าดีลนี้ไม่ใช่แค่การซื้อขายนักเตะธรรมดา แต่เป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าของทีม และอาจจะรวมไปถึงวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว ปัจจัยเบื้องหลังดีลสะท้านโลกตลอดช่วงตลาดซื้อขายที่ผ่านมา ชื่อของอิซัคตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาโดยตลอด และเป็นที่ทราบกันดีว่าตัวนักเตะเองก็ต้องการย้ายไปร่วมทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนถึงขนาดมีข่าวว่าเขาไม่ยอมลงซ้อมกับทีม เพื่อเร่งให้การย้ายทีมเกิดขึ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดีลนี้เดินหน้าอย่างรวดเร็วในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการตัดสินใจขาย อิซัคของนิวคาสเซิลก็เป็นไปเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องกฎควบคุมทางการเงินของพรีเมียร์ลีก Profit and Sustainability Regulations หลังจากที่พวกเขาได้ทุ่มเงินซื้อนิก วอลเทมาเดียกองหน้าชาวเยอรมันมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง หกสิบเก้า ล้านปอนด์ประมาณ สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ทำให้การขายอิซัคเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเขาสามารถใช้จ่ายได้มากขึ้นในอนาคตก้าวต่อไปของอิซัคและลิเวอร์พูลตามรายงาน อิซัคจะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเป็นเวลา หก ปี และจะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันจันทร์นี้ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเป็นการปิดฉากมหากาพย์การย้ายทีมที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความตึงเครียดการเข้ามาของอิซัคถือเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตที่ก่อนหน้านี้ก็ได้คว้าตัวนักเตะชื่อดังหลายรายเข้ามาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฟลอเรียน เวิร์ตซฮูโก เอกิติก และเชเรมี่ ฟาริมปง ซึ่งดีลของอิซัคจะทำให้ยอดการใช้จ่ายรวมของลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้สูงทะลุ สี่ร้อย ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท คงต้องติดตามกันต่อไปว่ากองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้จะสามารถเข้ามาเติมเต็มแนวรุกของทีมหงส์แดงได้มากแค่ไหน และการลงทุนครั้งมโหฬารนี้จะส่งผลให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ หรือไม่ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้